ที่กาดคนนั้น คุยกับจิมมี่ว่านี่มันไอโป้อยู่เมืองไทยมัน มีปัญหาทะเลาะกับสสคนหนึ่ง จิมมี่ก็ได้เลิกเล่นในณขณะนั้นแล้วก็ไปคุยกับลูกน้องส่วนตัวประมาณ5 นาทีเราก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรใช่ไหม กลับมา ถามเราว่า ลื้อไปกินข้าวอัวหน่อย เราก็ไปนั่งกินข้าวกับจิมมี่ต้องเรียกว่าเฮีย เรียกว่าเฮียจิมมี่ เราไปกินข้าวกับเฮียจิมมี่ปุ๊บ เฮียจิมมี่บอกว่า ลื้อมาทำงานกับอัวไหม เราก็ตอบตกลงอยู่แล้วด้วยความที่เราไม่มีเฮียอะไรเหลือแม้แต่นิดเดียวเลยตอบตกลง เฮียจิมมี่ เปิดคาสิโนอยู่หลายประเทศ ด้วยความที่ เราชอบทางนี้อยู่แล้วเราก็ทำงานกับเฮียจิมมี่ไป จนตั้งตัวได้ ครับตอนนี้ แล้วก็มีวันหนึ่งเราได้กลับไป ในบ่อนเขมรอีกครั้งหนึ่งมีเงินไป5 ล้าน จังหวะนั้นไปเจอเฮียเหลียงภาค 7อยู่ในคาสิโน ต้องเรียกว่าสตาร์เวกัส คาสิโนสตาร์เวกัส ก็ไปเล่นกับเฮียเหลียงเสียหมดตัวเหมือนเดิมเสียหมดตัว แล้ว ก็ได้ไปเล่น3กองกับเฮียเหลียง เล่น3กองกับเฮียเหลียงกับลูกน้องเฮียเหลียงคนหนึ่งชื่อทุ้งมังกร แดกทุ้งมังกรประมาณ20กว่าล้าน แดกทุ้งมังกรประมาณ20กว่าล้านก็มีตังตั้งตัว20กว่าล้าน เฮียเหลียงบอกว่ามึงเก็บเงินนี้ไว้ เดี๋ยวกูจะแนะนำให้มึงรู้จักกับ คนคนหนึ่ง น้องกูเอง เป็นคนดีมากเป็นคนใจถึงเป็นคนนู่นนี่ เราก็ทำงานกับเฮียจิมมี่อยู่เหมือนเดิม การคุมคาสิโนคุมการเงินคุมอะไรแบบนี้ แล้วเราไปรู้จักกับ ผู้ชายคนนี้ ที่เฮียเหลียงแนะนำให้รู้จักคือ เฮียสมชายระยอง เฮียสมชายระยอง จังหวะเจอหน้ากันคุยกันไปคุยกันมา เฮียสมชายบอก กูเบิกให้มึง10 ล้านก็คือแบบอยู่ดีก็มึงไปเล่นเลยเห็นมึงชอบเล่นเนี่ยเบิกให้มึง10 ล้านเล่นเลยเสียมึงได้มึงเอาไปเสียกูไม่เสียกูจ่ายเองเฮียสมชายบอกงี้ ผมก็เฮียมึงโม้วะคนที่อะไรวะมาเบิกกูจะ สรุปไปเบิกที่ กิ่งเพชร JPL กิ่งเพชรเบิกได้จริงครับเบิกได้